รางดัดโค้งด้วยมือรุ่น Ball Bearing วิธีการติดตั้งและวิธีดัดโค้งรางม่านจีบรุ่น Ball Bearing
สวัสดีค่ะ วันนี้มุกจะมาแนะนำรางม่านจีบรุ่น Ball Bearing และสาธิตวิธีการติดตั้งค่ะ รางม่านจีบรุ่น Ball Bearing ตัวรางทำจากอลูมิเนียมมีสีขาว สามารถดัดโค้งเองได้ด้วยมือตามมุมต่างๆของบ้าน ไม่ว่าจะดัดโค้งเป็นรูปตัว L ตัว U หรือรูปทรงต่างๆ ตามความต้องการ ส่วนภายในตัวลูกล้อเพิ่มความพิเศษโดยการใส่ลูกปืนเข้าไปในตัวล้อทำให้การรูดเปิดปิดผ้าม่านลื่นนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นค่ะ หลายท่านอาจสงสัยว่ารางดัดโค้งยังไง มาค่ะมุกจะมาสอนวิธีการดัดโค้งให้ดูกันนะคะ
ตัวรางดัดโค้งได้ง่ายๆ เพียงแค่ใช้หัวเข่าแล้วออกแรงดึงรางให้โค้งตามองศาที่ต้องการ ที่ติดตั้ง หาตำแหน่งติดตั้งลิ้นจับกลางโดยวัดออกมาจากกำแพงประมาณ 3-5 เซนแล้วใช้ดินสอมาร์กตำแหน่ง ติดตั้งลิ้นจับกลางตามตำแหน่งที่ได้มาร์กไว้ ติดรางเข้ากับลิ้นจับกลาง เริ่มจากให้ร่องรางเกี่ยวยึดกับลิ้นจับกลางด้านหน้าแล้วดันส่วนด้านหลังของรางให้เข้าล็อก แขวนผ้าม่านเข้ากับรางจัดผ้าม่านให้สวยงาม